นะพอเราจำไว้นะหนึ่งทาน ที่เราทำถวายอาหารนะสองศีลที่เราสมาทาน สองอย่างนี้นี่นี่คือความอัศจรรย์นะพอเราฟังให้ดีนะ สองอย่างนี้คืออัศจรรย์เราเคยได้ยินมา โลกใบนี้เป็นที่กำเนิดของกามคุณนะเราเคยได้ยินกามคุณอยู่ใช่ไหมไปที่ไหนก็พูดแต่เรื่องกามคุณ อ่า กามเนี่ยแหละทำให้เกิดคุณ ก็คุณนี่แหละทำให้เกิดกาม ที่ในโลกนี้เขาเลยยกย่องกามคุณกามคุณหนึ่งรูปสอง เสียงสาม กลิ่นสี่รสห้า สัมผัสนี่เขาเรียกกามคุณห้านี่ เป็นที่ปรารถนาของโลก ในคนสัตว์ปรารถนาในกามคุณทั้งนั้นเลย ทีนี้กามคุณมาจากไหน ฟังดีนะกามคุณมาจากไหนมาจาก ทาน ที่เราให้ ศีลที่เรารักษา เอาล่ะ ทานที่เราให้เนี่ยทำให้เรารวย รวยทุกอย่างเลย อืมรวยพี่รวยน้อยรวยแก้วแหวนเงินทองทรัพย์สินปัจจัยทั้งสี่มาจากทานบารมีทั้งหมดจึงเขาเรียกเป็นทานบารมีนะอ่า มาจากบุญทานถ้าคนรู้ไม่รู้ก็ช่างว่าแต่ให้ทานปั๊บเตรียมตัวเลยมันเป็นเหตุปัจจโยของเขาเช่นนั้นกรรมปัจจโยของเขาเช่นนั้น อาหารปัจจโยมันเป็นเช่นนั้นยังแบบอืมอินทรีย์ปัจจโยเขาก็เป็นเช่นนั้นของเขา